สวัสดีชาว BADNESS GAMER นะครับ และเกมที่คุณรับชมอยู่นี้คือเกม AvatarStar นะครับ โดยวันนี้เราจะมาเล่นโหมดในเกม AvatarStar กันให้หมด 3 โหมดเลย โอเค โดยเราจะเริ่มกันที่โหมดแรกก็คือโหมด Team Deathmatch กดเลยครับผม โอเค เราจะรอเข้าสู่สนามรบกัน ตอนนี้ผมก็เล่นไปถึงประมาณเวล 7 แล้วนะฮะ ในตอนนี้ก็ยังเป็น closed beta กันอยู่นะ ยังไม่ Open Beta นะ จะ Open Beta ประมาณเดือนกุมภานะ เห็นเท่าที่ผมอ่านในเว็บมา ครับผมก็จะแต่พอ Open Beta ผมก็จะเล่นเหมือนกันนะฮะไว้ add กันมาเล่นได้นะครับเอ้ย add กันมานั่นแหละ add มาได้นะครับ <coughs> ชื่อตัวละครก็เหมือนชื่อ channel เลยครับ gongza8888 โอเคครับ โอเคครับ <coughs> ไป แม่งไม่ได้ต่างอะไรเลยเวล 1 กับเวล 7 นะฮะ เฮ้ยแต่ฝีมือมันต่างกันจริง โอ้กระตกกระตกเคี้ยอะไรเนี่ย เปิดเลยเปิดด้วย RPG กูเห็นคนละ เห็นคนละกูเห็นคนละ กระโดดกระโดด ยิงอะไรล่ะ ไงล่ะ first blood เลยกู first blood ครับ กู last shot เฮ้ยเขาไม่เรียกว่า last shot ครับเขาเรียกว่าการโจมตีครั้งสุดท้าย อะไรอะไร โผล่มาดิโผล่มา อะไรล่ะ double kill double kill จังหวะนี้มึงกูตายเลย โอเค ไปไหนละ คือตัวเฮียนี้แม่งวิ่งไม่ได้ครับเดินกระโดดดึงดึง มันวิ่ง วิ่งไม่ได้รู้สึกจะวิ่งไม่ได้ ให้เราเน้นถึกไว้ก่อนครับ ถึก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 ไว้ก่อน ระเบิด ตายแล้วมึง ขอหนึ่งตัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน่ะสองตัวแล้วสองตัวแล้วสองตัวสองตัวมันจะมาทำเหี้ยอะไรเอ้ยเอ้ย ตายเบย assassin นี่จะใช้จะเป็น snipe นะแม่ง ผมโดนแม่งฆ่าบ่อยมากนะเราเป็นตัววิ่งช้านะ มันกระโดดดึงดึงดึง <laughs> โอ้ชื่อตัวละครมึงโหดสัตว์อะ เฮ้ยเราเปลี่ยนทางเว้ยไอ้เหี้ยใครยิงกู โอ้โหแม่งเข้าหัวกูทุกนัดเลย แน่นอนเลยถ้ากูตายอย่างนี้แม่งเข้าหัวกูแน่นอนครับ เฮ้ยเปลี่ยนทางบ้างเปลี่ยนทางบ้าง วิ่งวิ่งวิ่งอึบ อึบเฮ้ยข้างหน้า โอ้โห หลบเพี้ยอะไรล่ะ หลบอะไรหลบอะไรหลบอะไร กูยิงไม่โดนทำไมกูลอยทำไมกูลอย ตายสิสัตว์โอเคโอ้โหกูช่วยแหละครับ โอ้ยข้างบนมีตัวปะวะ ดีเจนเลือดแป๊บ อู้ เชี่ยนี่อีกแล้ว มึงแค้นกูจังเลย มึง ยิงแต่มันเปราะครับพวก assassin จะเปราะมาก ไงล่ะ last shot ไม่ได้ last ด้วยกู อะไร เทียบเหรอครับจะเทียบกูเหรอครับผม ตายโอเค เรียบร้อย ข้างหน้าไอ้เชี่ยสไนนั่นมึงล่องหนมาแล้วมึงล่องหนมาแล้วดิโดนด้วยกูยิงไว้ก่อนละไม่รู้กูยิงไว้ก่อนครับ ตรงนี้แหละครับ ขอยิงแก้แค้นสำเร็จ ตายตาหลับกูตายตาโอ้โหแม่ง มึง เฮียไปครับ แอบเนียนเหรอเนียนไปไหนละ สาดไว้ก่อนกระสุนเยอะครับสาดไว้ก่อนเถอะ ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนกู ระเบิดซะมึงระเบิดซะตายซะมึงตายซะโอเค ไอ้เหี้ยมีคนยิงกู ระเบิด ข้างบนนี่ไงล่ะกูให้เลยข้างบน โอ้ยติด โดนด้วยไงล่ะล่วงเลยมึงเฮ้ย โอ้โหมึงไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสี่ยงเลยครับ ตรงนี้ไม่หนึ่งตัว ไปไหน ครับ อะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึงไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> หนึ่งตัวนี่ไงกูให้ damage ก่อนเลย เอาไปอุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ยข้างหลังแม่ง เชี่ยโจ๊กเกอร์ โหตกแล้วตกอันดับแล้ว โอเค มีโดน damage ด้วยเว้ย หนีแล้วเว้ยหนีแล้วเว้ย มึงจะมาทางนี้สิสักไงล่ะกูรู้ เดาใจคนไม่ยากหรอกครับ ไปไหนจะหนีไปไหน ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์มึงทำร้ายกูเหรอ ยิงพ่อมัน โอเคดัก triple kill ระเบิด แล้วก็เอาไปแทะเอาเหี้ยโดนตัวเองตาม เหี้ยกดฮิวแป๊บ ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์ อุ้ยเฉียวกูไปเฉียวกูไปไม่ได้แดงแล้วครับ มึงโผล่มาตรงนี้แน่นอน ไงล่ะกูเก่งไหมโอ้โหกูล้อเล่น อะไรวะ ได้ด้วยไงล่ะ มีเพื่อนช่วยบอกแล้ว เล่นเป็นทีมครับเกมที่ต้องเล่นเป็นทีมจริงๆฮะ เราไปบุกคนเดียวยังไงก็สู้โอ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 ้ ติดพิษ HK ติดพิษโดนระเบิดกูซะ ไปขึ้นที่1แล้วครับ เยี่ยมไป ว่าอึ๊บ กระโดดดึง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  อะไรล่ะอะไรล่ะครับ กลางโล่อะครับ กลางโล่เหรอฮะ ยิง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  โดนด้วยไงล่ะเอาไปอีกหนึ่งลูก กูแถมให้โผล่มาโผล่มา กูล้อเล่นมึงไม่ต้องโผล่มาก็ได้โอ้โหยิงเป็นลูกเลย ฝั่งผมมีผมเป็น <laughs> คนหนักคนเดียวฝั่งนู้นก็มีโจ๊กเกอร์ครับเป็นคนหนักคนเดียว โอ้แต่มันโหดูคิว2ตาย8 <laughs> ตายคาที่ซะมึง เฮ้ยมีศัตรูป่ะเหมือนมีศัตรู ระเบิด ยิงไว้ก่อนเฮ้ยข้างบนมีศัตรูจริงด้วย ยิงโดดเชดเคคิวด้วย อะไรอะไรครับจะหาเรื่องครับได้ โอ้แม่งไม่ตายไม่โดนนะยิงไม่โดนไม่ใช่มันไม่ตายกูยิงไม่โดน นี่คะแนนที่66ต่อ55ครับก็สูสี มาเลยมาเลยนี่ไง last shot กูเหี้ยอะไรยิงเฉียวหัวกูไป ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์ละ โดนด้วยไงล่ะ อะไรล่ะโจ๊กเกอร์มีเรื่องกูจังแล้ววะ มีเรื่องกูจังเลยไอ้เหี้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อ้วได้คิวหนึ่งแล้วกูก็ตาย ช่วยเหลือครับได้ช่วยเหลือไม่ได้คิว โอเคกระโดด ดึง ไป กระโดด อินสตาแกรมโหชื่อมึงโหดมาก อะไรอะไรอะไรเอาเหรอเอาได้เอาได้ได้ ไม่เกี่ยงไม่เกี่ยง ระเบิดอุ้ย อัดหน้าอัดหน้าอัดหน้าเกือบตายแต่ยี่นี่มาไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะตายจะตายอย่าเพิ่ง หิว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 ที่นี่ก็เสือกกูจังเลยโอ้ตายเลย คือผมไม่ค่อยออกมาจากไอ้นี่เลยแม่งไม่ค่อยออกมาจากบ้านเลย แม่งอยู่ในบ้าน อินสตาแกรมมึงไปเล่นที่บ้านมึงเหอะโอเค วิ่งหาพ่อมึงเหรอ ตายกาอากาศซะมึงไงล่ะโอ้ได้สองช่วยเลย เยี่ยม อ้วตายเบย อ้าวเฮียนี่ยิงกูเหรอกำนึกว่านั่นฟันนะฮะไม่รู้ ไปกระโดดดึง แม่งมีแต่กระโดดยิง ข้างหน้าโผล่มาโผล่ออกมาเฮ้ยไม่เห็นเหรอคิดว่ากูไม่เห็นเหรอ อะไรล่ะ ไงล่ะสังหารแก้แค้นด้วยไงล่ะ ไงมีฮิว โอ้โธ่สบาย ฮิวกันฮิวกัน โอเคเลือดเยอะละ ยิงโดนด้วยไปแล้วหนึ่งลูก โอ้โหแม่งเล่นสไนด์กำโทษครับเราเป็นสายโจมตีใกล้ๆ รับถึงปานกลางนะเราสู้ไกลไม่ได้ ไปไหนละ ยิงเหรอยิงได้ ฮึบ รับ damage กันทั่วหน้า ยิงกูแม่นจังวะฮะ ล็อกเป้าปะครับบินไปไหนบินไปไหนบินไปไหนตายกลางอากาศไอ้สัตว์อะไรล่ะอะไรล่ะ โอเคสวย จะเป็นอีกหนึ่งลูกกูแถมให้เอาไปอีกหนึ่งโอเค reload 100เย็ดเคชนะครับโอเคสวยมากเยี่ยม มาแขนกูแขนกูแขน มามึงมามึงมา อินสตาแกรมไปเล่นที่บ้านมึงไม่ต้องเล่นนะกูอินสตาแกรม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 เหรอนี่ โอเคครับเราจะเล่นโหมดต่อไปกันเลย ไม่ต้องไปดูครับโหมดต่อไปก็คือโหมด ยึดนะมันเหมือนยึดป้อมนะฮะโอเคกดเล่นเลยครับเราไม่พูดมากไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเล่นเลย ภารกิจช่างแม่งฮะเดี๋ยวค่อยรับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับภารกิจ เดี๋ยวแบบว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่รับภารกิจอะไรอย่างงี้เดี๋ยวค่อยรับครับภารกิจมารับตอนไหนก็ได้ โอเคเรามาลองครับเราจะต้องยึดจุดตรงกลางนี้นะฮะในโหมดยึดป้อมนี่คือเราต้องยึดจุดตรงกลางนี้เราต้องอยู่ให้นานที่สุด จนกว่าเวลาที่มันกำหนดให้มาหมดนะ <coughs> ใครทำได้ก่อนก็ชนะโอเคแค่นั้นเองครับวิธีการเล่นของด่านนี้ง่ายๆโอเค กูอยู่กับโหลเลยเฮ้ยเรามีแท้ง2ตัวเยี่ยม ไปเลยครับไปเลย จังหวะนี้ไปแล้วกูไปแล้ว อะไร ไม่เจอเฮียโจ๊กเกอร์แล้วใช่ไหม ไม่ต้องมาก็ได้โอ้โหไม่ต้องการ ยิงเฮียอะไรล่ะฮะ ระเบิด ไงล่ะโดดไปไหนโดดไปไหนโดดไปไหนล่ะได้หนึ่งคิวแล้ว อะไรล่ะไอ้สัตว์ยิงหัว โอ้ยตายเบย เพื่อนเราอยู่ไหนหมดวะแม่งไม่ออกมาช่วยกูเลย โอเคเพื่อนเรายิงสนับสนุนอยู่ ระเบิดไอ้เสาฮิวทิ้งซะ ผมเล่นกูลอยอย่างนี้เลยเหรอ ยึด อะไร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  เสือกอะไรเนี่ยโอ้ตายเลย โอเคยึดได้ละเยี่ยมไปแล้วครับ ยึดไว้60วิ60วิ จะมาเอาคืนเหรอกูไม่ให้กูไม่ให้ ไปไหนละไปไหนละครับ จะโล่มาตีกูอะไม่ได้แทงแล้วครับตายแล้ว มึงยืนยิงเลยเหรอ โอเคไปไปไป เฮ้ยต้องยึด60วิ โอเคเยี่ยมได้แล้วได้คืนแล้ว โอ้แล้วก็ตายเลย TM จริงมั้ยวะเนี่ย กรรมกูไม่รู้ครับกับผมกูไม่รู้ ยิงเพื่อนกูเหรอ ยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอฮะ ยิงอะไรยิงอะไร ยิงอะไรยิงอะไรครับ ปาระเบิดมั่วด้วยไงล่ะมีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่า ตายซะมึงโอเคเยี่ยมโอเคสวย อะไรล่ะอะไร กระโดดกระโดดกระโดดยิงกระโดดยิงยิงแบบ SF แบบ SF S F S F ลิ้นพันลิ้นพันลิ้นพันแล้วโอ้โห reload โอเคคลิป triple kill คลิปเหี้ยอะไรคลิปอะไรยิงยิงครับยิงครับยิงต่อไปยิงต่อไประเบิด มีเกาะมาแล้วเกาะมาแล้วเกาะมา last shot เอายิงไม่โดนอีกกูจะทำอะไรเนี่ย โอเคโอเคยิงอ้วตายเบยโดน RPG ยิง ทำลองง่ายแป๊บ โอ้ยมันจะโดนยึดคืน โดนไปแล้วด้วย ระเบิด อะไรล่ะอะไร ไม่โดนอีกกูโอ้แต่แล้ว โอเค โอ้ฮิวทำไมล่ะฮะ ยึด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 เลย โอเคไป วิ่งครับ ยิงกูตรงนั้นเลยเหรอไงล่ะยิงแม่งเลย อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย frame rate ตกครับ frame rate ตก frame rate ตก เรื่อยละ เรียบร้อยยึดคืนได้แล้วเยี่ยม โอ้โหตายขาที่ ยืนยิงนี่เหรอ โอเคไประเบิด ยืนยิงแรกเลยมาแรกโอ้ยโดนระเบิด ยิงมันยิงข้างหลังกู โอเคไป ยิงนัวมากระเบิดได้คิวด้วย ฮิวฮิวฮิว ยิงระเบิด กระตุกอะไรเนี่ย โอเคยิงไปไหนละไปไหนกระโดดมา ยิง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 โอเคได้ช่วยได้ช่วยอยู่ได้ช่วยอยู่ ไงล่ะ มันจะยิงระเบิดมาทำไมวะ ยิงไม่โดนโอ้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  สะกิดเหรอครับ ไงล่ะโอ้ไม่สะกิดแล้วอันนี้ GM นี่มัน GM จริงป่าวะใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะฮะผมไม่รู้ว่า GM จริงหรือเปล่า ยิงยิงมีเกาะให้เพื่อนแล้วค้างอะไร โอเคระเบิด อะไรครับ ยิงอย่างนี้เหรอ ยิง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  โอ้ โอเค ยิงนำแล้วยิงนำเลย โอเคสาดไปเลย ไม่รู้ขอยิงไว้ก่อน อะไรอะไรมีก่อให้เพื่อน ใครต้องยิงอะไรมาวะฮะ โอ้ยโอ้ย อย่าฆ่ากูโอ้โอ้โอ้ตาย แต่เป็นที่แบบคนมันเยอะนะอะไรอย่างนี้มันเลยมีกระตุก เกี่ยวไหมน่าจะเกี่ยว ยิงขว้างยิงทิ้งยิงขว้าง ยิงไม่รู้กูสาดอย่างเดียวโอ๊ยตายแล้ว ระเบิด โผล่มาโผล่มาดิโผล่มา ดูว่ายิงโดนพอแล้วดูว่ายิงโดนเป็นเพราะ กระสุนหมดอีก ระเบิด โอ๊ย จะฟันกูทำไมนะโอ้อะตาย โอ้ยฝั่งนู้นจะยึดไปแล้วครับโอ้โห มันกระตุกนะไม่รู้เป็นไรนะ ขออภัยด้วยแล้วกันมันกระตุกจริง อะไรวะเฮ้ย อย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากูโอเคเลือดเหลือ14เยอะเชียร์ อีก20วิครับ สาดก็ ระเบิด โอ้ ระเบิด นี่ก็ยุ่งกับกูจังเลยตายก็หนึ่ง โอเคแพ้ครับ <laughs> ไม่ได้ครับแม่งกระตุกครับ อ้างแพ้ว่ากระตุกจริงๆนะแม่งกระตุกจริงนะตอนนี้ลื่นนะตอนนี้ลื่นพอเมื่อกี้บวกกันเยอะๆแม่งแพ้ แม่งกระตุกไม่รู้เป็นอะไร ครับเหลืออีกด่านหนึ่งที่เราจะต้องเล่น แพ้แต่ level up เอาดิ รับภารกิจแป๊บ ได้รับ โอเค เยอะเยอะนิวรับ โอเคเยี่ยม มีของอะไรมาไหม โอเคไม่มีอะไรครับเล่นต่อเลยครับด่านสุดท้าย ในโหมด เขาเรียกว่าอะไรวะยึดธง ชักธงสู่ยอดเสาเพื่อเอาชัยชนะโอเค ชักธงให้ได้ 1,000 คะแนนครับ ตอนนี้เราอยู่ทีมสีน้ำเงิน ฝั่งนู้นไม่มีอาชีพเดียวกับผมเลยส่วนใหญ่คนจะเล่นไม่ assassin ก็ อีกตัวหนึ่งครับตัวผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ ไม่ใช่ตัวผู้หญิงดิ ตัวที่ใช้ธนูฮะผมก็จำชื่อไม่ได้ นั่นแหละ โอเค ตัวผมไม่ค่อยมีคนเล่นนะ เท่าที่ดู ชักธงก็สู่ยอดเสาไปนู้นก่อน ภารกิจ ชักธงแป๊บ ชักธงก่อน อย่ามายิงกูนะ หลบกันหลบกันมันมีจุดยิงฮะมันมี snipe สามารถยิงได้ เห็นไหมล่ะภารกิจลุล่วงแล้วเยี่ยม โอเคไป โอ้โหมาเพียบมาเป็นร้อย ยิงตัดไว้ก่อน กูรับ damage ชัดๆอ้วตายเบยทางตันฮะ ออกไปรับ damage ใครยิง อะไรอะไรอะไรครับอะไรอะไร หนี หนีหนี ยิงออกฝั่งนู้นฝั่งนู้นเกิด มา ยิงฟรียิงฟรีไปไหนแล้ว ยิงเลยครับเยี่ยมไปแล้วครับยิง ไม่เห็นกูอ่ะนี่ไงล่ะไม่เห็นนี่เอาเลยเอาไปให้ double kill สวยเอายิงไม่โดนอีก เกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ยตายแล้วกู ตายซะตายซะแม่งไม่ตายครับ คิวมาหน่อยดีครับจะได้ช่วยเหลือ หน้าแม่งเกรียนมาก เปิดก่อให้ด้วยไงล่ะ สบายแล้วเนาะ ตายซะ ยึดธงยึดธงยึดธง snipe ไปไกลเลย snipe ไม่เห็นหัวไม่เห็นดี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  ไปเลยนะโอเคเยี่ยม โอ้โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะมาก โอเคอ้อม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  ไงล่ะตายซะกลางอากาศเลยทีเดียว ไปไหนละไปไหนละไปไหนละโอ้ไม่โดนยิงอะไรเนี่ยโอ้ ไปไหนไปไหนไปไหนครับโอเคเยี่ยมปาระเบิดเฮ้ยของพวกเดียวกันเองเขาก็ยิงใหญ่เลย reload ตายซะตายซะตายดิเฮ้ย กูตายแล้วยังมีเกาะยังกดเกาะไม่โดน คำกดเลข4ไม่โดนครับ ระเบิดแม่งเลย ไงล่ะเอา headshot ไง last shot ซะด้วยยิงฟรีเลย ไม่เห็นจริงๆวะดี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  ยิงช่วย ก่อนครับเราต้องช่วยกันครับไปไหนแล้ววะ ตามไปไหนละไปไหนละโอเค triple kill เฉยเลย triple kill ไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ กำ ยิง โอเคเยี่ยมเรียบร้อย เป็นจุดที่เอาไว้ซุ่มยิงได้ดีมาก ยิงอ้าวตายเบย ยึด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  ไม่มีกระสุน มีกระสุนแล้วยิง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 แอบใครครับ แอบใครครับ แอบยิงอะไรยิงอะไรครับไงล่ะ5ตัว <laughs> pentakill เลยทีเดียวตามคนละเกมนะครับ ลอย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 แล้วตายกลางอากาศซะมึง บึ้ม6 kill เยี่ยม ถ้าทางจะต้องตายแล้วครับศพนี้ ยิงอย่างนี้เลยโอ้โหตายเลย เยี่ยม6 kill เลยทีเดียว ไหนละ ตรงนี้เกิดตรงนี้เลยดีเยี่ยมเยี่ยมเลยเกิดตรงนี้สบายสบายเลยครับ เรียบร้อย1 kill และ kill ที่2ได้แล้วระเบิดทิ้งก่อน ยึดตรงยึดตรงกลับยึดตรงกลับ ยึดได้แล้วยึดได้แล้วยิงยิง บินบินเอาตายแล้ว ไม่มีกระสุนพี่ กู reload อยู่ ไปไหนแล้วโอ้4 kill สวยไปละ โอ้โห5 kill เลยเว้ยเยี่ยมลาดเขาก็จะลาดเขาจะชัด อะไรล่ะยืนทำอะไรยืนทำอะไร6 kill แล้วจังหวะนี้6 kill ฟุกครับฟุกเขาบอกเลยว่าฟุก ยิงอะไรมาวะ ช่วย เยอะครับเยอะบอกว่าเยอะมาก กระสุนหมดอีกแม่งเอ้ย เอาปืนระเบิดติดอีก เรียบร้อยช่วยแล้ว ยิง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 แค่นั้นน่ะนั่นแหละ ยิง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  ตายครับทำกูแพ้ใช่ไหม โอ้โดนยิงโดนยิง มาทำไมวะฮะ โอเคช่วยก็ยังได้ช่วยอยู่ โอ้7 kill สวยครั้งแรกครับที่ได้เล่นกัน7ตัวเนี่ย ยิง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 ไอ้สัสตายแล้ว ตายแล้ว8 kill 8 kill ไม่ได้8 kill โอเค8 kill สวยเลยเยี่ยมทำได้ไงเนี่ยไม่น่าเชื่อ เรื่องมันไม่เคยทำได้นะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ อ้วตายเช็ดเคได้8 kill สมกับเป็น gongza8888 <laughs> ผมมายึดแล้วครับธงเนี่ยกูยิงอย่างเดียวแล้ว ยิงอะไรยิงอะไรครับมีโล่ไปไหน อะไรล่ะ นั่นนี้ก็ไม่ไหวนะ เยี่ยม เขาเรียกว่าเทพเหมือนการ last shot <laughs> ไม่ได้ยิงแล้วครับ ตายเบย ระเบิดกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้ว มึงทำอะไรมึงทำอะไรบินซะมึงบินซะบินซะบินซะ ตายสิครับ ลดกระสุนหมดมึงตายแล้วครับเยี่ยม โอเคเฮ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้ตรงนี้มึงไปแล้วไปไกลกูเลยนะ ไปไกลกูเลยนะไปไกลกูเลยนะ ตายซะโอ้กูตายเบยเยี่ยมได้ช่วยครับ โอ้ ยืนอย่างนี้ก็ตายเลยครับ ยึด เทพเหมือนการ last shot มาแล้วไปไหนไปไหนครับระเบิดก่อนระเบิดนำร่องก่อน ไม่เห็นกูจริงเหรอไม่เห็นกูจริงๆใช่ไหม ตายครับ ยิงไปไหนแล้วเยสเคชนะ โอเคครับก็เล่นไปแล้วครับกับ3โหมด ก็ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีกันสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย